สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน AP99 Shop นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับนะฮะเป็นกล้องยิงเร็วนะครับนะฮะ นะครับของVortex เป็นรุ่น Star Eagle นะครับนะวันนี้ก็จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น1-6คูณ24ตัวที่ 2 ก็จะเป็น1-8คูณ24นะครับ ตัวนี้นะ2ตัวเนี่ย ฟังก์ชันหลักๆก็จะเหมือนกัน จะต่างกันที่ตะขยายนะครับ ถ้า1-6นี่ระยะทำการก็อยู่ประมาณสัก150เมตรนะครับ ถ้าเป็น1-8นี่อยู่ที่ประมาณสัก250เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้1-6คูณ24นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 18.5 กรัม 18.5 ออนซ์นะครับ โทษทีครับ นะ 18.5 ออนซ์นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 10.5 นิ้วนะครับท่อ 30 เป็นตัวปรับในนะฮะ ปรับเส้นเล็งนะครับ ตัวนี้เส้นเล็งนี่ปรับในนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะฮะ ถ้าตัวนี้จะเป็นตัวปรับสูงต่ำ นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นช่องรางฐานนะครับ เนี่ย ตัวนี้มีชินยางนะฮะ ตัวกล้องเนี่ยอัดแก๊ส ไนโตรเจนนะฮะนะครับ กันน้ำกันหมอกกันฟ้าได้ดีนะครับ ตัวนี้เขาจะปรับความเข้มของแสงได้ประมาณ11 ระดับนะครับ เนี่ย1ถึง11นะฮะเห็นไหมครับนี่1 11นะฮะ ปรับได้สูงสุดถึง11ระดับ นะครับ รุ่นนี้เขาจะมี ตัวแนบสปริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยลดแรงกระแทกนะครับนะแรง recoil ของปืนที่มี recoil ตรงสูงนะครับ มีประโยชน์นะครับตัวนี้นะครับแนบสปริงนะครับนี่ท่อ30นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเลนตานะครับนะ ปรับความคมชัดของภาพนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสายตาปกติไม่ต้องปรับนะครับท่านสมาชิก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับอัตราขยายนะครับ เนี่ย นี่ครับ1ถึง6เท่านะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้เป็น 1-8 คูณ 24นะครับ 1-8 คูณ 24นี้นะฮะ ตัวท่อ30มิลนะครับนะฮะ นะครับ ท่อ30มิลทั้ง2ตัวเลยท่อ30ปรับในนะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะฮะนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ 17.6 ออนซ์นะครับน้ำหนักเขานะครับ ท่อ30มิลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับใน ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ เวลาปรับก็ถอดฝาครอบออกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องทางฐานนะครับเนี่ยปรับได้11ระดับเหมือนกันเห็นไหมฮะ1ถึง11เท่านะครับ เนี่ย1ถึง11นะครับนะ ตัวกล้องก็จะอัดแก๊สไนโตรเจนเหมือนกันนะกันน้ำกันหมอกเลยกันฝ้าได้ดีเลยนะครับ มีซีลยางกันน้ำได้ดีนะครับ ตัวนี้จะมีแนบสปริงเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยลดแรงกระแทกของปืนที่มีrecoil ตรงสูงนะครับตัวนี้นะฮะ แนบสปริงนะครับ ท่อ30มิลอัตราขยายก็1ถึง8เท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ นี่ครับ สำหรับเส้นเลนเขานะครับนี่ครับ เนี่ยเป็นไฟจุดแดงเห็นไหมฮะ ตัวนี้เขาจะปรับความสว่างของแสงเนี่ยประมาณได้11ระดับนะครับ นี่ครับเส้นเลนเขานะครับ นะ คมนะเส้นเลนเขาจะเป็นเลน SD นะครับ สำหรับชุดของแถมก็นะฮะท่านสมาชิกนะครับนี่นะฮะ สำหรับชุดของแถมเขาเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ขา ตัวนี้เราจะแถมขาแท้เลยนะ เห็นไหมตัวนี้เขาจะมีน็อต6ตัวนะครับ เห็นไหมฮะ น็อตเนี่ยปกติเขามีทั่วไปเนี่ยเขาจะมีแค่4ตัว แต่ตัวนี้เป็นน็อตเป็นขาแท้จะมีน็อต6ตัวแถมให้นะครับ ให้1คู่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสมอทั้ง2ตัวเลยนะฮะเห็นไหมครับปกติเขามีตัวเดียวแต่ตัวนี้มี2ตัวเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะเวลาใช้งานไม่ต้องกลัวเลื่อนนะฮะ น็อตยึดข้างบน6ตัวนะครับนะฮะ เนี่ยแข็งแรงนะครับขาแท้แล้วก็สมอเนี่ยมีอย่างละชุดเลยนะฮะ2ตัวมีทั้ง2ตัวเลยนะ คือตัวนี้ประโยชน์คือไม่ให้มันเลื่อนเวลาใช้งานนะครับนะเป็นสมอล็อกนะฮะ แถมขาแท้1คู่นะครับ ก็มีขนาด11มิลกับ20มิลนะครับท่านสมาชิกนะครับแถมแก้งมานะครับทางร้านจัดให้นะครับ ขาแท้1คู่นะครับของแถมนะครับแล้วก็จะมี ขา หลังเต็มนะครับ นี่ครับ1ตัว ท่อ30มิล ตัวนี้มีให้เลือกใช้งาน2ขนาดนะครับ มีขนาด11มิลกับ20มิลนะครับ แก้งมานะทางร้านจัดให้นะครับจะใช้11มิลหรือ20มิลนะครับทางร้านจัดให้นะครับ ขารางเต็ม1คู่นะครับแถมให้2ตัวแหละฮะ มีแบบขาแยกนะฮะ1ชุดแล้วก็ขารางเต็ม1ชุด รางก็มีให้เลือกใช้งาน2ขนาดมี11มิลกับ20มิลนะครับตัวรางนะฮะตัวนี้เวลาติดก็จะเป็นทรงนี้นะฮะ นี่ครับ เวลาติดก็จะเป็นทรงนี้นะครับติดเนี้ยอันนี้เป็นรางเต็มนะฮะ ติดพวกปืนพวกรางที่มีรางขนาด20มิลนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ นี่ครับเวลาติดก็จะเป็นทรงนี้นะรางเต็มนะครับ นะ สวยงามนะ แล้วก็จะมี เป็นฝากระดกนะครับท่านสมาชิก1คู่นะครับ ฝากระดกหน้าหลัง1คู่นะครับนี่เป็นฝากระดกทั้งคู่นะครับ ให้1ชุดนะครับ นะฮะ เป็นฝากระดก1คู่นะครับ แล้วก็จะมี ผ้านะครับนี่ผ้าเขา ผ้า1ผืนนะครับอย่างละ1ผืนนะครับนี่ เห็นไหมฮะแล้วก็จะมี คู่มือนะครับนี่คู่มือแต่ละรุ่นให้นะครับนี่ครับ พร้อมกับคู่มือการใช้งานพร้อมใบรับประกันสินค้านะครับ มีให้อย่างละชุดนะครับ แล้วก็จะมีถ่าน เนี่ย ใช้ก้อนเดี๋ยวแถม2ก้อนนะเป็นแบรนด์ Panasonic นะครับ แล้วก็จะมี ทางร้านเนี่ยแถมระดับน้ำนะฮะรัดท่อนะฮะ ระดับน้ำแบบตั้งกล้องนะให้1ตัวนะครับ สำหรับรัดท่อนะฮะ1ตัวนะครับแถมให้แล้วก็จะมี ไฟฉายนะฮะ ไฟฉายตะไฟ นะครับ ของแท้สว่างนะครับ แถมให้1ตัวพร้อมกับถ่านชาร์จแล้วก็ที่ชาร์จนะครับนะฮะ ชุดนี้นะครับท่านสมาชิกนะครับ สินค้านี่นะเงื่อนไขการรับประกันนะครับ ก็สินค้าเนี่ยถ้ามีปัญหาภายใน ถ้าสินค้าไม่ตรงปกนะครับสินค้าไม่ตรงปกนะครับ ทางร้านรับคืนภายใน7วันนะครับแต่ว่าสินค้าก็ต้องกลับมาในสภาพเดิมๆนะครับนะฮะ ตัวนี้นะฮะสินค้านี้รับประกันสูงที่1ปีนะครับ สำหรับราคานะครับรายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ